โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้มาเล่นห้องทีม เดธแมท สไนนะครับ เรามากับสไน แปดจุดห้า อ่า รอบเก่านะครับ ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยครับเนี่ยอันนี้ ก็ยิงเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังตาอยู่ครับ โอเค เป็นหนึ่งนะ หาเขาก่อนอยู่ไหนมั้ง อุ๊ย มองไม่เห็น อ่า สไนนี่มันก็เดินยิงไม่ได้นะครับ เหมือนจะเดินยิงไม่ได้นะ จะมาทางนี้เลย โอเค ก็ค่อนข้างที่จะสูสีทั้งคู่นะ ทั้งสองทีม โอเค เออ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ยิงไปเรื่อยๆครับ แต่ไซนี้มันเอฟเฟกต์ค่อนข้างเสียงดังครับ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็เวลาโดนยิงคนที่โดนก็จะสะดุ้งเล็กน้อยครับ เพราะแม่งตูม ตูมแบบเมื่อกี้ อืม อืม กลัวอย่างเดียวกลัวเขาวิ่งเข้าด้านข้างครับ เพราะเรามองจะมองไม่เห็นนะ เออ <coughs> ไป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  ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ แตกหนึ่ง อันนี้มา เฮ้ย ไม่โดนเนี่ย แตกสอง สอง สองตัว ตรงนั้นมีด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่ไปแล้ว ใกล้ๆมันจะยิงโดนว่าระยะนี้ เฮ้ย โอเค บาร์เหรอ บาร์มันยิงนี่ได้เหรอวะ อ๋อ เมื่อกี้มัน มันบาร์หิมะบาร์น้ำตาลเนาะ ถ้าบาร์น้ำตาลยิงไม่ตายนะครับ มุมแม่งมองยากมากเลยตอนนี้ โอ้ อยู่ไหนได้วะเราเนี่ย อุ๊ย ปืนเขามีเป้าอะครับทุกคน มันสู้ยาก สู้ยากตรงปืนเขามีเป้าเนี่ย แต่เราก็ โนสโคปเป็นเอ๊ะ ขวามา ไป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  อุ้ย อะไรวะยังไม่ทันโผล่เลยตายแล้ว สกอร์ศูนย์สี่หรือเปล่าวะฝั่งเขานำมาแล้วเนี่ย อืมโอ้ โหตกใจ โอเค ขวานี่มา ไม่โดนไงวะ ไปช่วยทางไหนเดี๋ยวไม่รู้จะช่วยทางไหนเลยนะ แตกสอง เออ เฮ้ยเฮ้ยโดนมีดฟันโอ้โหไม่โดนเขาไม่ฟันเขาไม่ฟันเขาไม่ฟัน เสียงใครวิ่งมานี่ไง อ่า ทางนู้น แต่นี้ออกครับทางนี้ออกทางนี้ออกครับ สไน แปดจุดห้า ของคำจ้อยนี่เดินยิงได้ดีกว่าสไนผมนะสไนผมมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็เล่นได้นะ ส่วนใหญ่คนชอบอันนี้เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเวอร์ เอฟเฟกต์มันเวอร์มาก ตอนยิงได้นะ อุ้ยทำไมกูโดนวะ อะไรวะเนี่ย โอ้กระตุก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  กระตุกอะไรไม่รู้ครับ เมื่อไหร่จะยิงโดนวะเนี่ยเออ เหมือนจะยิงไปไม่ถึงหรอวะหรือว่าเขาไม่วิ่งทางนี้เลยวะ ข้างบนมีข้างบนมีซ้ายมาซ้ายตัวซ้ายตัว นี่ไงสไนสไนที่คำจ้อยถือมันเดินยิงดีกว่าแล้ว เออ <coughs> โอ้ย เหมือนผมป่วยก็ไม่รู้ เฮ้ย เออสวยครับ ไหลเข้าเพื่อนตามงานพวกนี้ แตกไป แตกไป ใบมันยิงตัวนี้ไม่โดนเลยวะ ทางนู้นมาทางนู้นมาทางนู้นมา ออกไปได้ สวยครับ มีแต่เสียงสไนดังตึดึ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 ง เสียงโคตรดัง <laughs> ไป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 ครับไปครับ เล่นอย่างนี้ตอนเช้าก็ดีเหมือนกันนะ นี่เป็นเวลาอัดคลิปตอนสิบโมงครึ่งนะครับ ทีนี้ก็ลงตอนกลางคืนเนาะ หัวแตกไปเลย มันเหมือนจะมีจุดยิงโดนนะแต่มันก็ยิงไม่โดน ถ้าเรายิงหวีเราจะลองยิงสวนบอส เหมือนจะยิง ไปถึงแต่ไม่ตายครับ เออ สไนนี้ใช้กระสุนนะครับใช้กระสุนพิเศษนะ เป็นสไน แปดจุดห้า ที่งงมากทำไมมันต้องใช้กระสุนพิเศษเลยวะงงมันไม่ควรจะใช้ครับ ตาย เฮ้ย ตาย ฝั่งเรานำแล้วครับ ไม่รู้ยิงไปทางไหนเมื่อกี้ยิงโดนก็ยิงไปทางเรื่อยๆแล้ว <laughs> โดนอีก ซ้ายมา อ้อมแล้วกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดยังไงเราก็ต้องตายครับช็อตนี้เอ้ยรอดเฉย ยังรอดอยู่ ตายแล้วโอเคกระสุนหมดพอดี ไปครับต่อ ตอนนี้ออกสกอร์นำอยู่นี่ว่า ปืนมันเดินยิงได้อะมันมีเป้าอ่ะ เฮ้ยไม่โดนไงวะ เอ้ยไม่โดน เพื่อนเรายิงอยู่ตรงนั้นเลย ไม่โดนได้ไงวะ ครับ อ่า เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เออ อืม เมื่อกี้ไปทางนี้มันไปทางไหนวะ ไปทางแคบเกิดครับปะ ถ้าไปทางแคบแล้วก็ยัดไปเลยก็ได้นี่หว่า อุ้ยด้านหลังเข้าหลังเข้า อยู่เนี่ย เออ อุ้ยจังหวะกระโดดมันลงเขาเรียกว่าอะไร ทาง ทางลาดตรงนี้มันทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรมัน ยิงไม่ได้มันเหมือนกระโดดอ่ะเห็นไหมไอ้ทางเนี้ยที่มันไม่เท่ากันเนี่ย มันเหมือนกระโดดไปแก สกอร์แม่งสูสีกันมากเลยทุกคน เราอยู่แถวนี้เลยแล้วกัน สไนนี้แม่งเสียงดังจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เกียร์ตายไปแล้ว เมื่อกี้เขากระโดดเข้ากระสุนนี่หว่า ไป ข้างบนนี้ตัวนึง เออสวย จอมพลเจ๋ง แตกสอง น่าจะตายกันหมดนะ วิ่งเข้าใส่พีเตอร์ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเพื่อนหลุด เออ <coughs> เรานำอยู่ครับเรานำอยู่เรานำอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนเนี่ยวะ โอ้ยิงกันอย่างนี้เลย อย่างเมามัน มีตรงไหนไหม เฮ้ย เออไม่โดนได้ไงเมื่อกี้งง เดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนยิงอยู่ เราควรที่จะเล่นตรงไหนดีครับเนี่ยตรงนี้อ่ะ ซ้ายมา ไปยังวะ เห็นใครวิ่ง อ๋อไม่ใช่ เออ เสียเปรียบนะเพราะว่ามันเป็นสไนที่ค่อนข้างสับช้าแล้วก็เดินยิงยากใช่ไหมพอเจอสไนที่เดินยิงได้แล้วเจอคนสับไวๆเปิดมาโครสับเงี้ยสู้ไม่ได้นะ เฮ้ย เสียงใครอยู่ข้างหน้าวะ ใช่ปะ กูอยู่ตรงไหนเดี๋ยวที่มันจะปลอดภัย อืมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง สวยครับ ยิงไม่โดนแล้วอะ เออโดนไปหนึ่ง ว่าควรมียิงขนุนดีวะ โดนไปโดนไปโดนไป กำลังจะบอกว่าโดนไปสองอ๋อเพิ่งยิงโดนนี่หว่า เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนชื่อใครขึ้นวะเหมือนลอยๆวะ โดนไป เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน โดนไป โดนไป นี่ไม่โดนเหรอ กระสุนจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ควรจะต้องตายอ้าวรอดเฉย โดนไป เออเอาให้ตายเอาให้ตายกูจะได้เกิดใหม่กูจะได้เกิดใหม่ <laughs> ไม่โดนวะ บทบทจะไม่โดนก็ไม่โดนเลยเนาะงงจริงๆ เฮ้ยอุ้ยเอา โดนนำไม้ อีกแปดสิบตัวเท่านั้นครับเราจะชนะแล้วครับ เฮ้ยเอา ทำไมเมื่อกี้มันยิงไม่โดนวะ เป้าค่อนข้างเจ็บที่จะตรงตัวเลยนะ เฮ้ยไม่โดนเฉยผมว่าผมวางเป้าถูกนะ จริงจังด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยอย่ามีดไอ้เหี้ย <laughs> โลกเลยโลกเลยเมื่อกี้โลกเลย โอ้ <laughs> มันวิ่งใส่แล้วมันยิงไม่โดนอ่ะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะมึงยิงมาจากไหนวะ เรายิงจะดักคนมันก็ยิงไม่ค่อยโดนวะ ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า แต่สกอร์เรานำอยู่ครับไม่ต้องห่วง บอกเลยว่า สู้ยาก เฮ้ยไม่โดนเฉย แม่งวิ่งซ้าย ใช่ไหม ใช่น่าจะวิ่งซ้าย โดนอีกตัวเฉยแต่ยิงขึ้นโดนอีกตัว อะไรวะเนี่ย โอ้หูฟังจะหลุดหู หูฟังจะหลุดหู มีคนสงสัยว่า ดี บี มันยิง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตายหรือเปล่าครับเนี่ยครับผมโดนวินิเตอร์ยิงตายอะ โอเคผมขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว เต้นแม่งเลยแล้วกันเลือดน้อย เต้นแม่งเลยแล้วกันเลือดน้อย เดี๋ยววะ เฮ้ยไม่โดนเนี่ย เฮ้ยไม่โดน เอ้ย อะไรครับเนี่ยไม่โดนเฉย โดนไป วาย เอาเว้ยอีกสามสิบตัวเว้ยเรานำอยู่เรานำอยู่อย่าไปยอมแพ้ ตายไป ตายไป เพื่อนกระโดดลอยไปได้ไงวะเมื่อกี้ อะไรวะ ตายไปข้างบนมี ทางนั้นมาทางนั้นมา นี้ก็มี ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนเฉยสวย วิ่งซ้ายแล้ว เฮ้ย โดดเหรอเพื่อน เฮ้ยไม่โดน โอ้โห ทัมมิ่งโซแซดนี่มันอะไรกัน เอาละครับไปอีกหกตัวนั้น เห็นแบบตรงนี้ไม่มี เอาเขียนโดนยิงตัวโดนอีกตัวเฉย โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ